ลุ้นตัวโก่งเลยว่าน้องเราจะได้ไหมนะครับ นั่นคือ Celebrity Creator of the Year นั่นเองรู้สึกไงบ้างไมกี้ครับ
ดีใจครับดีใจมากๆ คือสารภาพเลยว่าทำ TikTok มาไม่ได้เพื่อคอนเทนต์อะไรอยากโปรโมทละครเฉยๆ
จ้ะ แต่มันดันไล่รางวัลขึ้นมา
ใช่ครับผมทำคลิปจนได้รางวัลเลยคือเอาจริงๆขอบคุณทาง TikTok มากเลยครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ดีเจอ่องด้วยประกาศชื่อผัมดังลั่นเลย
คร บ ถูกต้องดีใจมากดีใจมากๆเลย
ขอบคุณมากๆครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนครับให้กำลังใจผมมาตลอดเลย
ครับ หลายคนบอกว่ามันโปรโมทละครตอนไหนนะ
ใช่
เพราะเห็นเย็บเสื้อรีดเสื้ออะไรอยู่
ผมแขวนเสื้อไง เขาเรียกว่า product placement
<laughs>
<laughs> ก็เอาละครเป็น product ไปเลยครับ ก็แต่ช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยได้ลงคลิปนะผม รออีกแป๊บหนึ่งผมมีดองไว้เยอะเลยครับ สิ้นปีนี้ รอฝากกดกระทืบไลค์กันด้วยนะฮะทุกคน
แต่นอกจากฟังนะ นอกจากคลิปโปรโมทละครเย็บเสื้อรีดเสื้อหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันมีคลิปเต้นด้วยนะ ใช่ไหม ซึ่งเราไม่ได้อยากเห็นผ่านในแอป TikTok ไง เราอยากเห็นตรงนี้เลยได้ไหม
คลิปอื่นน่ารักน่ารักก็มีนะในวงการบีบอยอย่างนี้
อยากดูไหม
ใช่ไหมใช่คลิปนั้นไหม
1 2 music
มี music ด้วย โอ้โห
อีกไป เลยไป ปรบมือ สาบานนะเมื่อกี้
ขอบคุณมากครับพี่ดีเจออ
ทางนี้ สาบานเมื่อกี้ในใจคิดเลย อย่าลงท่าล่างนะเดี๋ยวแขนเขินหักเถิกอะไรกลางเวทีแล้วฉันรู้ไกลเกลี่ยยังไงอีก
ไม่ ได้ไม่ได้
ไม่ได้เนาะ
ไม่ไหวครับผม
ไม่ได้นะครับเอาล่ะ
วันนี้มา ในลุคอ่อนละมุนละม่อม
เป็น feel หล่อละมุนละม่อม